มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา บทที่2ข้อที่36ถึงข้อที่40ความว่า ประกาศกหญิงคนหนึ่งชื่ออันนา เป็นบุตรหญิงของฟานูเอลจากเผ่าอาซอ นางชรามากแล้ว แต่งงานตั้งแต่ยังสาว อยู่กับสามี7 ปี หลังจากนั้นก็เป็นม่าย เวลานี้อายุ84 ปี ไม่ได้ออกจากพระวิหารเลย อยู่รับใช้พระเจ้าทั้งกลางวันกลางคืน โดยจำศีลอดอาหารและอธิษฐานภาวนา นางเข้ามาในเวลานั้นพอดี ขอบคุณพระเจ้าและกล่าวถึงพระกุมารให้ทุกคนที่กำลังรอคอยการไถ่กู้กรุงเยรูซาเล็มฟัง เมื่อโยเซฟพร้อมกับพระนางมารีปฏิบัติ ตามที่ธรรมบัญญัติของพระเจ้ากำหนดไว้สำเร็จทุกประการแล้ว ก็กลับไปที่นาซาเร็ธ เมืองของตนในแคว้นกาลิลี พระกุมารทรงเจริญวัยแข็งแรงขึ้น ทรงพระปรีชาญาณอย่างสมบูรณ์ และพระหรรษทานของพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์ คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารวันนี้เราได้ ทราบว่า อันนา นั้นเป็นประกาศกหญิงคนหนึ่งครับเป็นบุตรของฟานูเอลจากเผ่าอาซอ ตอนนี้ชรา ถึงแม้ว่าอันนา จะชราแล้วก็ตามครับยังหวังที่จะได้เห็นพระผู้ไถ่ โดยการทรงนำของ พระจิตเจ้า อันนาเป็นกลุ่มแรกที่เป็นพยานถึงพระเยซูเจ้า คุณผู้ฟังครับในวัฒนธรรมยุคนั้น ผู้ใหญ่ ได้รับการเคารพนับถือ เพราะฉะนั้นคำทำนายของนางอันนา จึงมีน้ำหนักมากเป็นพิเศษ ผิดแผกแตกต่างกับปัจจุบันครับ สังคมปัจจุบันของเรา เน้นที่หนุ่มสาว เน้นความหนุ่มสาวมากกว่าสติปัญญา ทำให้สิ่งดีๆจากผู้สูงอายุผู้สูงวัยถูกมองข้ามถูกละเลย ในฐานะคริสตชนผู้เชื่อ ในฐานะคาทอลิกผู้เชื่อ เราควรที่จะ หนุนใจให้กำลังใจแก่ผู้สูงอายุแก่ผู้เฒ่าเหล่านี้ ให้แบ่งปันภูมิปัญญาและประสบการณ์ แก่เรา ตั้งใจฟังเมื่อท่านพูด เป็นมิตรกับท่านและ ช่วยท่านหาแนวทางรับใช้พระเจ้าสืบไป คุณผู้ฟังครับอันนานั้นได้ชื่อว่าเป็นประกาศกหญิงซึ่งแสดงว่านางนั้นใกล้ชิดกับพระเจ้ามากเป็นพิเศษ ประกาศกไม่จำเป็นจะต้องทำนายเรื่องอนาคตเท่านั้นครับ หากแต่บทบาทหลักของประกาศกก็คือพูดแทนพระเจ้า ประกาศความจริงเกี่ยวกับพระองค์ นี่คือหน้าที่หลักของประกาศก คุณผู้ฟังครับ เมื่อโยเซฟพร้อมกับพระนางมารีปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้าที่กำหนดไว้สำเร็จทุกประการแล้วก็กลับไปที่นาซาเรตเมืองของตนในแคว้นกาลิลี ว่ากันว่า ห้วงเวลาระหว่างอยู่ที่นี่ กับเดินทางกลับไปนาซาเรต มารีกับโยเซฟกลับนาซาเรตหรือยังคงอยู่ในเบธเลแฮมอยู่อีกระยะหนึ่ง หรือ อยู่ที่เบธเลแฮม อีกระยะหนึ่ง ทำไม หลายคนก็ตั้งคำถาม ทำไมจึงคิดอย่างนั้น จากบทพระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่2ได้ บันทึกเป็นนัยยะ เราได้เห็นว่ามีช่องว่างหลายปี ระหว่างข้อที่38ถึงข้อที่39ในบทที่2ของท่านนักบุญมัทธิวนะครับ นั่นก็หมายความว่ามีเวลามากพอที่ทั้งพระนางมารี และโยเซฟจะอยู่ที่เบธเลแฮม หนีไปอียิปต์ให้พ้น จากความพิโรธของกษัตริย์เฮโรด จากนั้นก็กลับมาอยู่ที่นาซาเรตอีกครั้งเมื่อปลอดภัยแล้ว ที่นาซาเรต แคว้นกาลิลี วันนี้พระกุมารเยซู ทรงเจริญวัยแข็งแรงขึ้นทรงพระปรีชาญาณอย่างสมบูรณ์ และพระหรรษทานของพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์ คุณผู้ฟังครับพระกุมารเยซูเปี่ยมด้วยพระปรีชาญาณอย่างสมบูรณ์ซึ่งไม่น่าประหลาดใจครับ เพราะทรงสนิทชิดเชื้อกับพระบิดาในสวรรค์ บทพระวรสารของท่านนักบุญยากอบบท ที่1ข้อที่5ได้กล่าวว่า พระเจ้าประทานสติปัญญาให้แก่ผู้ที่ทูลขอจากพระองค์ด้วยพระทัยกว้างขวาง คุณผู้ฟังครับวันนี้ พระกุมารเยซูเจริญวัยแข็งแรงทรงพระปรีชาญาณอย่างสมบูรณ์และ พระหรรษทานของพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์ เราก็เช่นเดียวกันครับ เราสามารถเติบโต และมีสติปัญญา ได้รับพระหรรษทาน เช่นเดียวกับพระกุมารเยซู หากเพียงแต่เรา ดำเนินชีวิต คล้ายคลึง กับพระเยซูเจ้า เลียนแบบ องค์พระคริสต์เจ้า ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระกุมารเยซูทรงปกป้องคุ้มครองดูแลปกปักรักษาคุณผู้ฟังทุกท่านให้มีความสุข โดยเฉพาะในโอกาสวันปีใหม่ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อนขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ครับ